กาลาตาซารายจากตุรกีจะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลจากอังกฤษกาลาตาซารายเนี่ย เกมแรกรายการนี้บุกแพ้แฟรงก์เฟิร์ตมาเละหนึ่งต่อห้านะครับสุดสัปดาห์เล่นเกมลีกบุกชนะอรัญญาสปอร์มา หนึ่งศูนย์ ครับตัวหลักๆชุดนี้ก็จริงๆดาวดังหลายคนนะครับพวกโรลันชาไลมาโรอีกาดีเลลอยซาเน่นะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนครับกองหน้าทีมชาติไนจีเรียก็นัดที่แล้วหายเจ็บกลับมาเป็นตัวสำรองได้แล้วนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลเกมแรกรายการนี้เปิดบ้านชนะแอตมาดริดมา สามสอง ครับแม่แต่ว่าสุดสัปดาห์คืนวันเสาร์เนี่ยบุกแพ้พาเลสมา หนึ่งต่อสอง เป็นการแพ้นัดแรกในฤดูกาลนี้เลยนะครับก็อาร์เนอร์สล็อตก็จะได้อูโกเอกิดิเก้ครับที่ติดโทษแบนในเกมลีกก็น่าจะได้สตาร์ทในเกมยุโรปคืนนี้นะครับที่เหลือก็ฟานไดกราเฟนแบกโซบอสไลน์นะครับแนวรุกอย่างโมเมดซาร่าน่าจะเป็นแกนหลักที่ลงแน่ๆครับเจอกันล่าสุดในเกมยุโรปคือรอบแบ่งกลุ่ม ยู ซี แอล เมื่อปี สองพันหก นะครับตอนนั้นบ้านใครบ้านมันกาลาตาซารายชนะ สามสอง ลิเวอร์พูลก็ชนะ สามสอง ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อนะครับนี่เป็นโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเรียกความมั่นใจกลับมานะครับเอาง่ายๆจริงๆยังมีทั้งโฟลเรียนเวียสที่ยังไม่ค่อยลงตัวแล้วก็อเล็กซานเดอร์อีซักนะที่แล้วก็เป็นตัวจริงดูแล้วน่าจะเรียกความมั่นใจได้ครับกาลาตาซารายก็ไม่ถึงกระโดดเด่นมากนักแม้ว่าจะมีดาวดังหลายคนวัดใจลิเวอร์พูลครับพี่อยากมองว่าจะคืนฟอร์มจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับ